เครียด น้อมใจไปในอารมณ์ที่มีความสุข
วิ่งวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
4 วัน8เดือนก็ ไปละ
ตัวจะได้ไม่อ้วน
มัมค่ะ
กินข้าวไปด้วย
เดินหน้านั่งนั่งที่ซ้ายที่
มันติดอันเนี้ย
ไปมันไปมัน
โอ้โหคุณพายมองอ่ะ
ทำไมมองเขาทำไมจ๊ะ
ต้องเข้ามา มานั่งลง
วันที่10กรกฎาคมปี 59
วิ่งเข้าแค่นั้นก็
คอมไพล์ก็
เดี๋ยวมันกระโดดไปนั่งข้างหลังเลยให้มันนั่งเข้าเฟรมด้วย
7เดือนกับอีก26
ไปไป
ตัวนี้รูปหนึ่งตัวนี้รูปหนึ่ง
วัน7เดือน26 วัน
ตัวนี้รูปแล้ว แล้วเธอนั่ง
เขาตักบาตรเสร็จแล้วเนี่ย
นี่กล้องเดี๋ยวเรียกมัน
คำพาย
ไปใส่บาตรหรือยัง
นี่เดี๋ยว
วันนี้พาไม่เดิน
เธอนั่ง
คำพายเอ้ยแว่นใหม่นี่นะชัดปะ
ไม่นั่ง ชัด30 บาท
เขาไม่
คำพาย
ซื้อมา4 อันเลย
คำพาย
เดี๋ยว